สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายการซีรีส์ตัวเลขสูงสุดก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดมวยถึง สิบเจ็ด คู่ แต่ว่าหน้างานนั้นมี cancel ไป หนึ่ง คู่นะครับ เหลือ สิบหก คู่ และวันนี้เราจะมาหลังเกมทีมไทยกระชับกระชับนะครับผม เริ่มจากคู่แรกไปเลยนะครับ เป็นคู่เอกคิกบ็อกซิ่ง เจ็ดสิบ กิโลกรัม หาแชมป์หนึ่งเดียว ซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์แชมป์ตัวจริงเจอกับมาซาอากิโนอิริ คู่นี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ซุปเปอร์บอลชนะคะแนนเอกฉันท์นะครับ ความประทับใจเลย จากซุปเปอร์บอลนะครับ เรื่องแรกเลย ผมคิดว่ามาซาอากิโนอิริเนี่ยเสียเหลี่ยมซุปเปอร์บอลเรื่อง clinching นะครับ เรื่องกอดรัดฟัดเหวี่ยง เรื่องการกดแขนนะครับผมสิ่งนี้โดดเด่นที่สุดในสายตาผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถีบทำลายจังหวะของบอลนะครับ ที่ทำให้มาซาอากิโนอิริจะต้องถอยไปนะครับ แล้วก็การโยนเข่าเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดแขนไม่ให้มาซาอากิโนอิรินั้นได้ออกอาวุธในระยะประชิดได้ทำให้กรรมการโอลิเวียคอสจะต้องแยกทั้งสองคนแล้วก็ลากมาอยู่กลางเวทีนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าเสียเหลี่ยมเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็บอลก็ทำได้ดีมากนะครับ กฎกติกาของคิกบ็อกซิ่งคุณห้าม clinch คุณห้ามล็อกนะครับ คุณต้อง strike คุณต้องออกหมัดตลอดเวลานะครับ แล้วพอตั้งแต่เริ่มยก สอง ไปยก สี่ ยก ห้า นะ ทุกคนก็จะได้ยินกรรมการโอลิเย่บอกว่า no clinching no clinching no li นั่นแหละครับ no clinching คือคุณอย่ากดแขนคู่ต่อสู้ คุณอย่าล็อกกันนะครับ แต่กีฬามัน มันต่อยแล้วมันมีคล่อมกันได้ แล้วบอลก็รู้ว่าถ้าจะออกมาแล้ว engage เลย มันเสียเปรียบโนอิริ โนอิริมีอาวุธระยะประชิดมีหมัดที่ดีหมัดที่หนักนะครับ แล้วบอลก็เตรียมจุดนี้มา อันนี้นี่คือแบบประทับใจสุดเลยนะครับ เหลี่ยมสมองมวยนะครับของซูเปอร์บอลนะครับ ยกแรกมาเนี่ยถีบทำงาน ถีบเข้าท้อง ถีบทำลายจังหวะนะครับ วนออกข้าง ใช้พื้นที่ด้านหลังได้ดีสำหรับบอลนะครับ ยกสองก็จุกจิกต่อไปนะครับ อีกจุดหนึ่งเลยคือ นัดนี้ซูเปอร์บอลไม่มีการออกอาวุธแบบขี้เกียจขี้เกียจเลยนะครับ เตะวืดวาดได้เห็นแค่สองที ที่เหลือนี่คือเตะหวังผล โนอิริก็มาดีบล็อกการ์ดสูงบล็อก ลูกเตะสูงได้ตลอดนะครับ ตั้งแต่ยกสองมาโอลิเวียคอสก็เริ่มแล้ว no clinching อย่ารัดกัน อย่ากดแขนกันนะครับผม ยกปลายเนี่ยบอลเริ่มเหนื่อยนะครับ เริ่มมองนาฬิกาบ่อย แต่ก็มีลูกฮึดนะครับ มีลูกโยนเข่า แล้วก็กดแขนนะครับ แล้วก็อาวุธชัดเจน คือยกสี่ยกห้าเนี่ย เฉือนบาง เฉือนหนาแล้วแต่ตาคนนะ แต่ยกสี่ยกห้าเนี่ยยังไงต้องให้บอลจะแจ้งชัดเจนมีน้ำหนัก โนอิริกะทิ้งให้หมด ทิ้งอาวุธหนักๆตั้งแต่ยกต้นนะครับ เดินชิดๆ พยายามเขาจะเข้าไปชิดให้ได้นะครับ ยอมกินอาวุธก็หลายที ออกหมัดได้สวยๆ ก็หลายครั้งนะครับซูบอลก็มีลูกฮึดลูกอึดขึ้นมานะครับ โนอิริพยายามที่จะเดินเร็วขึ้นเร็วขึ้นในทุกยกนะครับ แต่ว่ายกสี่ยกห้ามันมีความหงุดหงิด มันมีความโดนเหลี่ยมของซูเปอร์บอลเนี่ย เรื่องการโยนเข่าแล้วก็ประชิดตัว แล้วก็ clinch แล้วก็กดแขนเนี่ย เขาก็มีท่าทีฟึดฟัดอยู่สองสามครั้งว่าแบบทำไมถึงไม่มันแบบมันเทา มันเทาเอางี้ ที่จริงที่จริงเลยเนี่ย มันผิดกติกา มันห้าม clinch นะครับ มันห้าม clinch แต่ว่าด้วยธรรมชาติของของกีฬาศิลปะการต่อสู้ การต่อยเนี่ยมันมีการคล่อมกันได้ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าคือคล่อมกันแล้วมันต้องรีบแก้แล้วรีบ engage ต่อสู้ต่ออย่างเงี้ย แต่ทางของเราเนี่ย เรารู้ไงว่า เฮ้ย ถ้าเราปล่อยให้เขาออกอาวุธระยะประชิดได้เนี่ย เราจะเสียเปรียบ เราต้องการถีบให้เขาไปให้ไกล เราต้องการให้เขาอยู่ในระยะการวางแข้งของเรา เราไม่ต้องการให้เขามาใกล้ๆนะครับ เราเป็นกองเชียร์ซูเปอร์บอลเหลี่ยมเทาๆนี้ เราก็พึงพอใจนะครับ แต่กองเชียร์ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ก็คงจะไม่พอใจนะครับ แต่ครั้งนี้เรื่องมันเกิดกับฝั่งตรงข้ามของเราไงครับ เรื่องอย่างนี้เคยเกิดแล้วระหว่างพระจันทร์ฉายแล้วก็โจนาธานดีเบล่านะครับ ยกสี่พระจันทร์ฉายยอมกินแล้วเพื่อที่จะให้ออกหมัดจังๆนะครับ โดนกอด โดนแยก โดนจับมาที่กลางเวที มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าการที่พระจันทร์ฉายยอมกินเพื่อจะได้มี moment แค่ moment หนึ่งให้มันเข้าให้มันจะแจ้ง มันโดน cancel ทิ้งไปเลย มันโดน มันโดนละลายทิ้งไป เหมือนกับโนอิริ โนอิริพยายามที่จะเดินเข้ายอมฝ่าดงอาวุธเข้าไป เพื่อที่จะออกอาวุธของเขานะครับ โดนโยนเข่ามาแล้วก็โดนรัด โดนกดแขนนะครับ ไปไม่ได้นะครับผม รายการ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยเขาจะสร้าง story เยอะ พวกวิดีโอ presentation เนี่ยจะเยอะนะครับผม บรรยากาศหลังเวทีจะเยอะนะครับ เห็นโนอิริทรุดลงไปกับลูกกับภรรยาเนี่ยนะ เห็นแล้วก็รู้สึกตามไปด้วยนะครับผมก็สู้ใหม่สู้ใหม่นะครับผมยังมีตัวที่แบบ น่าสนใจอีกเยอะนะครับ โนยริเนี่ยสามารถที่จะไปทำเจอกับรูกิยะอันโปก็ได้ คนญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะสนใจคู่นี้ หรือถ้าอยากใช้เป็นแบบมีความสนใจเกี่ยวกับชาวไทย เอานักมวยที่แบบ เรื่องราวงามๆอย่างโดเนี่ยไปลองคิกบ็อกซิ่งก็ได้โดต่อยคิกบ็อกซิ่งเป็น fighter ต่อยดีต่อยมันนะครับ จะให้โอกาสโดไปต่อยที่ญี่ปุ่นเดือน ยี่สิบแปด เมษายนนี้ก็ยิ่งดีนะครับโดเอาหมดแน่นอน โดรับงานไม่เคยเลือกเลยนะครับ <laughs> นะครับก็เป็นอันจบคู่นี้ไปนะครับซูเปอร์บอน คู่ต่อมาเนี่ยเป็นคู่ของ การหาแชมป์คนแรกกติกามวยไทยห้าสิบสองกิโลกรัมระหว่าง นารากะโยชินาริแล้วก็หนุ่มสุรินทร์ นะครับผมคู่นี้นารากะชนะคะแนนไปเอกฉันท์นะครับคนที่ดูมวยก็ คือเราสู้ไม่ได้เนาะ นารากะมีความว่องไว มีความรวดเร็ว ทั้งๆที่หนุ่มสุรินทร์ของเราเนี่ยก็เป็นคนที่มีความว่องไวและรวดเร็ว แล้วก็มี footwork นะครับ แต่ทำอะไร นารากะถนัดถนัด ไม่ได้เลยนะครับมีในคอมเมนต์หลายคนเนี่ย คนไทยเนาะเราก็ปันใจเชียร์หนุ่มสุรินทร์อยู่แล้วทั้งๆที่ ตามหน้าเสือเนี่ยดูแล้วว่าสู้ไม่ได้นะครับแต่เราก็หวังว่า มันอาจจะมีฮุกซ้ายเข้าไปให้มันจะแจ้งให้มันมีนับให้มันพลิกล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เกิดขึ้นนะครับความประทับใจของผมที่มีต่อนารากะคือผมคิดว่า เขาต่อยมวยเนี่ยไม่มีอีโก้เลย นะครับช็อตที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็รุนแรงที่สุดที่หนุ่มสุรินทร์เนี่ย เข้านารากะได้มีแค่ยกสองยกเดียว โดนขวาหนึ่งทีเนี่ยมุมนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โดนขวาทีที่สองที่นารากะเข้ามาก่อนเนี่ยผมว่านารากะมีความขาวอ่อนอยู่นิดนึง แล้วหลังจากมานารากะไม่เอาด้วยเลยนะครับนารากะ ทิ้ง อีโก้ของตัวเองไปเลย เขาก็ยอมรับเลยว่าเอ้ย หนุ่มสุรินทร์หมัดดีแฮะนะครับหนุ่มสุรินทร์ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเสียดายมาก เขาเสียดายที่นารากะเนี่ยไม่ยอมมา engage กับเขาสักหน่อยหนึ่งเลย เขาอยากจะที่จะแบบต่อยหมัดนารากะให้ชนะ แต่ว่า นารากะไม่เอาด้วยเลยนะครับเขานารากะวนใช้พื้นที่เนี่ยวน footwork แล้ววนออกดีมากแล้วก็ถีบทำลายจังหวะแล้วก็เตะมันมีหลายอย่างมันมีอาวุธจุกจิกที่ช่องว่างช่องไฟเนี่ยคือถี่มากปึ๊บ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 มันออกได้รวดเร็วจริงๆนะครับเป็นนักมวยที่มีแบบการ set up เนี่ยที่รวดเร็วถอยสู้ก็ได้เดินหน้าสู้ ก็เป็นนะครับยกสามยกสี่ยกห้าไปหมดเลย หนุ่มสุรินทร์เนี่ยผมคิดว่าเขาเตรียมแผนมาถูกต้องทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่า แต่ว่ามันมันไม่สำเร็จมันไม่สำเร็จคือ ผมเคยพูดว่าถ้ายกหนึ่งยกสองเนี่ยถ้าหนุ่มสุรินทร์วัดแล้วว่าเฮ้ย footwork ช้ากว่าเขา นะครับ speed ช้ากว่าเขา ขอให้หนุ่มสุรินทร์ยอมกิน เดินฝ่าดงกระสุนเข้าไปแล้วก็ ทิ้งให้เข้าให้ได้ เผื่อมันจะมีสักหมัดสองหมัดสร้างความแตกต่างจาก นวมเล็กได้ หนุ่มสุรินทร์ยกสองเดินแล้วไม่รอถึงยกสามเขาเดินตั้งแต่ยกสองแล้วยกสองก็ได้ฮุกขวามาสวยๆนะครับ สร้าง damage ได้ แต่สาม สี่ ห้าที่ผมบอกไปนารากะไม่เอาด้วยเลยคือแบบเอ้ยหมัดของหนุ่มสุรินทร์มีความสูสีกับเขา แล้วเขาเสียเปรียบด้วยเขาต่อยมวย โดนโดนอันเนี้ยเขารู้สึกว่าเจ็บเขาเอาอาวุธอื่นหมดเลย อาวุธวงนอก อาวุธเตะ อาวุธถอย อาวุธวนใช้ใช้พื้นที่ตรงกลางวนออกนะครับ จับไม่ได้ ไล่ไม่ทันก็แพ้คะแนนไปเอกฉันท์นะครับ หนุ่มสุรินทร์ก็ให้สัมภาษณ์ อัดวิดีโอตัวเองนะครับ ก็บอกว่าเขาเสียดายนะครับ แต่สู้ต่อสู้ต่อนะครับ ต้องสู้ต่อนะครับ คำแนะนำของผมที่มีต่อหนุ่มสุรินทร์คือ ถ้าฟังจากนิโคคาริโลมาเนี่ย สัญญาหนึ่งแสนเหรียญเนี่ย มันแบ่งเป็นหกครั้ง นะครับ ถ้าเราหารเอากลมๆเนี่ย คือหนึ่งไฟเนี่ยค่าตัวประมาณ ห้าแสนถึงหกแสนบาทนะครับ แล้วมันหอมหวนคือถ้ามันได้ขึ้นรายการเสาร์เช้าอะไรพวกเนี้ย มันมีโอกาสได้โบนัส ห้าหมื่น เหรียญนะครับ แชมป์หนุ่มสุรินทร์คงอยากได้ จะได้มีโอกาสแก้มือไหม เขาคงอยากขึ้นแก้ แต่ตอนนี้เลยที่ตรงหน้าเลยนะ พยายามใช้สัญญาให้เต็มให้ได้สำหรับหนุ่มสุรินทร์พยายามสร้างเรื่องราวของตัวเองนะครับ อย่าตกกระแส แล้วก็มีรายการขึ้นให้ได้ รายการเสาร์เช้านะครับ สัญญาถ้าสมมติว่ามีหกครั้งนะ ครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งไปแล้ว เหลืออีกห้าครั้งนะครับ พยายามทำให้ตัวเองอยู่ในสปอตไลท์แล้วก็ มีสัญญาห้าไฟให้ครบ ให้ หนึ่งแสน เหรียญเนี่ยมันจ่ายออกมาเต็ม แล้วในห้าครั้งนั้น มีโอกาสได้โบนัส ห้าหมื่น เหรียญ มันจะเป็นเรื่องที่ดีต่อนักมวยมากที่สุด นะครับ ต่อมา เป็นคิกบ็อกซิ่ง หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ยูกิโยสะ แล้วก็ The Kicking Machine ซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้า หรือซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็ก มวยไทยนะครับ คู่นี้ยูกิโยสะ ชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ นะครับผม ที่ผมบอกว่า นี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะ ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่านาทากะโยชินาริเนี่ยพอโดนต่อยฮุกขวาเข้าคางไปแล้วเนี่ย เขาละทิ้งอีโก้ของเขาหมดเลย เขา เฮ้ยหมัดหนุ่มสุรินทร์ดีที่เหลือ strategy กลยุทธ์ของเขาคือการแบบไม่ให้หนุ่มสุรินทร์ต่อยโดนให้ได้ เป็นอาวุธห่างเป็นถอยนะครับ แต่กับซุปเปอร์เล็กเนี่ย ผมคิดว่านะ ซุปเปอร์เล็กเนี่ย แบกความกดดัน แบกโซเชียล แบกเรื่องราว ของคำว่า Kicking Machine เนี่ย ขึ้นไปเจอกับยูกิโยสะ เพื่อที่จะวัดว่าใครคือ The Kicking Machine ตัวจริง อันนี้ ความคิดของผมเองนะ อาจจะเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้ นะครับผม ซูเปอร์เล็กเป็นนักมวยที่มีความมั่นใจในแข้งตัวเองแข้งเขาหนักแข้งเขารวดเร็วนะครับผมยูกิโยสะก็เป็นคนที่มีปริมาณแข้งเยอะนะครับคู่นี้ เป็นคิกบ็อกซิ่งที่ระดับสูงมากๆดูผมย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบแล้วนะ สนุก สนุกมากนะครับผมดวลกันดีมากแต่เป็นทางเราที่ สู้เขาไม่ได้เขาดีกว่าอันนี้ต้องยอมรับใช่ไหมฮะ ยกหนึ่งมาเนี่ย ผมคิดว่านาดากะ เฉือนไปบางๆเฉียบ แต่ยกสองยกสามเนี่ย นาดากะก็เฉือนไปหนาขึ้นและยกสามก็ยิ่งเฉือนไปหนาขึ้น นะครับผมคิดว่าเป็นออกเป็นอย่างนี้เขาดวลขากันเนี่ย เออ ดีสนุกนะครับ เทคนิคระดับสูง ของนักมวยไทย ยกสองมาเห็นมะ เราเป็นนักมวยไทยอ่ะไอเรื่องแบบลูกเกี่ยวลูกอะไรพวกเนี้ยเราชอบลูกเหนืออ้าวกลายเป็นว่ายูกิโยสะ เหนือกว่าเราเกี่ยวเราล้มแล้วทำท่า bird เลยมองเลย โชว์เลย โชว์แล้วต่อยนอกบ้านด้วยคราวนี้เสร็จเลยโอ้โหเสียงเชียร์มาปุ๊บ กรรมการก็ให้คะแนนง่าย ถูกไหมครับยกสามมาอีกโดนรวบโดนอะไรไป มันให้คะแนนง่ายเลยแบบมันมันดูเสียทรงอะนะมันภาพรวมมันดูเอ้ยมันดูเสียทรงดูแบบดูแพ้ดูแพ้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วทีแบบนึกออกป่ะ ผม ในกติกานี้ มันก็ไม่มีใครขาวสะอาดทุกคน นะ คิกบ็อกซิ่งมันห้าม clinch ห้ามทุ่มห้ามเหวี่ยง ห้ามรวบเป็นไงยูกิโยสะรวบซุปเปอร์เล็กไปเลยลูกนั้นผิดกติกานั้นน่ะ ถูกป่ะมันไม่มีใครขาวสะอาดหรอกครับทุกคนมันมีเหลี่ยม ทุกคนอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ของเรา โดนไปนะครับซุปเปอร์เล็กยังมี คือต้องทุกคนที่ที่จ่ายตังค์ดูนะมันตอนนี้มันเข้าไปดูย้อนหลังได้ มันสนุกจริงๆมันพยายามแต่ละคนมันพยายามจะหาช่อง หาช่องในการเข้าทำด้วยการวางแข้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่บอกไปว่าแบบ เตะแบบมวยไทยเนี่ยสมมติเตะขึ้นลำตัวอย่างเงี้ย เขาบล็อกเขาบังใช่ไหมพอบังเสร็จเขาสวนเลยเขาสวนมาที่ calf kick เขาเนี่ยที่น่องอ่ะ ไอของเราเนี่ยมันเจ็บกว่ายกสองเนี่ย ซูเปอร์เล็กมันมีอาการซูเปอร์เล็กมีอาการแบบ มีสะดุ้งนิดนึงแล้วนะสะดุ้งอ่ะโอ้ยเส้นประสาทมันโดนแล้วมันอีดขึ้นมาฮะ อย่างเงี้ย ทรงอะไรมัน เสียไปหมดเลยครับ ใช่ไหมฮะและที่บอกเรื่องอีโก้คือ ซูเปอร์เล็กให้สัมภาษณ์ว่าแบบรู้หมดเห็นหมดคิดออกแต่ทำไม่ได้แล้วก็บอกว่าแบบเอ้ยเราอาจจะร้างเวทีมานาน อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกี่ยวแต่ผมคิดว่าที่เขาความคิดเขาออกมาอย่างนั้นเนี่ย ว่าทำไมเขาคิดออกแต่ทำไม่ได้เนี่ย คือณเวลาที่เขาอยู่บนเวทีเขากำลังหาทางเอาชนะการวางแข้งอยู่ซึ่งเป็นเกมที่เขาแพ้ เขาหมกมุ่นอยู่กับตรงนั้นเขามีอีโก้ของเขาตรงนั้นอันนี้ผมคิดเองนะนะครับธรรมดาซูเปอร์เล็กเป็นคนที่แก้หน้างานเก่งเอ้ยวางแข้งไม่ได้ลองหมัดสิลองโยนเข่าสิแต่นี้ตั้งใจที่จะเหมือนว่าฉันจะวางแข้งชนะนายให้ได้ แล้วมันโดนเฉือนยกสองไปหนาขึ้น เฉือนยกสามไปหนาขึ้น เซ็งเลย ถูกไหมฮะกองเชียร์ซุปเปอร์เล็กเซ็งเลยกองแช่งกองเชียร์ซุปเปอร์เล็ก เซ็งเลยกองแช่งซุปเปอร์เล็กยิ้มเลยโอ้โหนะครับคอมเมนต์มาโอ้ ซุปเปอร์เล็กผ่านช่วง peak ไปแล้วยังยังโอ้นักมวยสามอายุสามสิบนี่ยัง peak ได้อีกสามปีนะครับสามสิบนี่คือความกลมกล่อมของประสบการณ์และความ peak นะครับแต่มันก็ เอาอีกก็ได้นะก็น่าจะมันดีนะครับผมประมาณนี้นะครับผมคิดว่าคู่คู่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันแบบ มันมีความเสียทรงนะแต่ภาพรวมคือแบบ ภาพรวมออกมาเนี่ยก็มันไม่ได้ขาดขนาดนั้นแต่คะแนนออกมาคือขาดนะแต่มันมีความแบบเฉือนหนาขึ้นเฉือนหนาขึ้นเฉือนหนาขึ้นถ้ามียกสี่ยกห้าผมคิดว่า โยกิโยสะจะยิ่งเฉือนได้หนาขึ้นจนหนาเป็นสเต็กอ่ะตอนแรกแบบบางแค่แบบเนื้อชาบูชาบูนะครับแต่พอยกสามยกสี่ถ้ามีเอ้ยยกสองยกสามถ้ามีสี่ห้าหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นเนื้อสเต็กเลยผมรู้สึกอย่างนั้น นะครับผม ยุกิโยสะนะครับให้สัมภาษณ์ใน การแถลงข่าวเนี่ยนักข่าวเข้าใจชงนะว่า แฮกเกอร์ตี้เจ็บอยู่ยูกิโยสะเนี่ย เจอกับนาบิลไหมเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลไปเลยยูกิโยสะบอกว่าไม่เอา เขาไม่อยากจะต่อยกับคนไม่มีอันดับแล้วก็เขาต้องการชิงแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้มากกว่าแล้วค่อยเปิดโอกาสให้นาบิลเป็นป้องกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นายจะเก่งแค่ไหนนายก็ต้องเจอคนที่มีความได้เปรียบทางด้านรูปร่างอ่ะมันเข้าไม่ติด นะครับผมแต่ดูทรงแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าแฮกเกอร์ตี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับพวกนายเนี่ยพวกนักนักกีฬาญี่ปุ่นเนี่ย คือคิวมันชัดแล้ว ถ้าอาจจะต่อย ปลายมกราอีกสักทีนึง แล้วนักนักมวยญี่ปุ่นทุกคนเนี่ยต้องขึ้นคิวแล้วตั้งแถวแล้ว ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยรายการวันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยนักมวยญี่ปุ่นต้องไปอยู่แล้วนะครับผม อ่าต่อไป นาบิโอนาน คิกบ็อกซิ่งเจ็ดสิบกิโลกรัมแล้วก็ฮิโรมิวาจิมะนะครับนาบิโอนานชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับผมเป็นการก้าวขึ้นมาของ weight เจ็ดสิบกิโลกรัมครั้งแรกของนาบิวานานนะครับซึ่งก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะครับผมครั้งนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เสียเปรียบรูปร่าง ส่วนสูงเนี่ยน้อยที่สุดแหละนะครับผมฮิโรมิวาจิมะมีรูปร่างที่สูงใหญ่แต่ก็นาบิโอนานตอนนี้ทักษะ ในการเป็น striker นะครับดีมากดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับก็ชนะไปนะครับคู่นี้ไม่มีอะไร ต่อมาเป็น คิกบ็อกซิ่งห้าสิบสองกิโลกรัมผู้หญิงนะครับคานะโมริโมโตะเจอกับสแตมแล้วก็คานะก็ชนะคะแนนไป เอกฉันท์นะครับเป็นห่วงสแตมนะครับดูกับสแตมเนี่ยทุกครั้งที่สแตมโดนเจาะยางเนี่ยผมจะแบบ ไหวไหมลูกนะครับผมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับผมรู้ว่าอาการเจ็บของ หัวเข่าของสแตมเนี่ยเป็นยังไงนะผมรู้ดีนะครับการที่โดนไปอย่างนั้นเนี่ย หมดยกเนี่ยผมก็ต้อง จ้องไปที่ขาสแตมว่ากระเพกไหมเนี่ยไหวไหมอะไรไหมนะครับสแตมห่างหายไปนานร่างกายยังไม่เข้าที่เจ้าตัวเองก็บอกว่าหมดยกสองนี่หมดแล้วเหนื่อยมากกัดฟันสู้นะครับอาวุธของสแตมครั้งนี้ไม่มีน้ำหนักเลยนะครับสแตมบอกว่าร้างไปนานมากเตะเขาได้เนี่ยกลายเป็นแข้งตัวเองที่รู้สึกว่าเจ็บ อะไรอย่างเงี้ยนะครับปึ๊บหมัดไม่มีน้ำหนักเห็นไหมสแตมเป็นคนที่ถอยแล้วดักต่อยลำตัวเขาทำได้เก่งนะเขาทำอย่างนี้กับฮัมโซฮีเขาทำอย่างนี้กับแองเจล่าลีเป็นลูกเก่งของเขาแต่ต่อยไปปุ๊กปุ๊กอุ้ย คณะไม่รู้สึกเลยนะครับคณะยังเดินบทได้นะครับคณะ active กว่าปริมาณอาวุธเยอะกว่าสแตมมีความเหนื่อยให้เห็น มากกว่านะครับก็แพ้ไปนะครับดูหน้าตาของสแตมตอนขึ้นเวทีเนี่ย ดูรู้เลยว่าแบบ เห็นไหมครับทุกคน ขนาดคนเคยเป็นแชมป์นะ ต่อยมวยมาตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ พอมันร้างไปแล้วมันกลับมานะสีหน้าเขาตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับผมแต่สแตมก็ยังมี มีเขาเรียกว่ามีกำลังใจที่ดีพร้อมพร้อมสู้ต่อพร้อมสู้ต่อนะครับบอกว่าพร้อมที่จะเริ่มนับหนึ่งนับหนึ่งใหม่แล้วนะครับผมออกไปสู้กันนะลูก คู่สุดท้ายเป็นมวยไทยหกสิบห้ากิโลกรัมระหว่างเสือคิมแล้วก็เจคพีคอกนะครับ คู่นี้นี่เสือคิมชนะไปได้ เขาลงว่าเป็น Technical Knockout นะครับก็แสดงว่าเจคเนี่ยยืนขึ้นมาได้แต่กรรมการเนี่ย กรรมการไม่ได้นับสิบ เจคยืนขึ้นมาได้ แล้วกรรมการเป็นฝ่ายโบกมือนะครับเขาลงว่าเป็น Technical Knockout ยกสามนะครับเจคพีคอกเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาเป็นนักมวยที่มีฝีมือ ระดับเทียบเท่า ตัวดังของเมืองไทยนะครับยกหนึ่งเสือคิมเกือบไปแล้วนะเตะสูงเข้าปุ๊บเป๋ นะครับผมผมคิดว่าอุ้ย ตายละ เฮ้ย เจ๊เก่งฮะก่อนหน้านี้เจ๊พีคอกเจอคู่ต่อสู้ที่ผมคิดว่าแบบไม่แข็ง ไม่แข็ง ผมคิดว่าเสือคิมน่าจะชนะขาดนะครับเจ๊พีคอกพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าอุ้ย เขาดี แขนข้างที่เขาไม่มีเนี่ย นะครับเป็นตัวหลอกล่อชั้นดีสู้แล้วแบบอย่างแปลก นะครับผมแล้วลูกถีบเขาดีแล้วเตะสูงเขาเป็นนะครับผม ยกหนึ่งเนี่ยเจ๊พีคอกได้นะยกสองมาเสือคิมก็ยังเป็นเสือคิมคนเดิมเขาเป็นคนที่มีใจกล้าแลกว่าถ้าแผนยกแรกเขาไม่ได้ เขายอมพลีชีพนะครับยกสองมาเขาเดิน แล้วเจ๊ก็ออกลูกเหนื่อยเขาเสือคิมออกหนักขึ้นหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเอาประชิดประชิดและไม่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 วงนอกสู้ด้วยนะครับยกสามมาเป็นฮุกซ้ายที่เข้าไปในมุมที่แบบ เต็มคางเลยนะครับผมก็ชนะ มาได้ Technical Knockout นะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเสือคิมเนี่ย อาจจะ ไม่ได้โบนัส ห้าหมื่น เหรียญนะเพราะว่า โดยรวมคือแบบไม่ได้ชนะเขาขาดยกหนึ่งก็โดนเขาเป๋ไปเหมือนกันนะครับกับนักมวยที่มีอาวุธแค่เจ็ดอย่างนะครับแต่ตอนนี้เรานับถือเขาแล้วอาวุธเจ็ดอย่างของเจคพีคอกไม่เกี่ยวฝีมือเขาดี นะครับผมแต่ เสือคลิม นายอะ ก้าวถลำลึก เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นายมีคุณสมบัติของลูกรัก นะครับผมนายเคยได้โบนัสสองก้อนแบบ หมื่น บวก หมื่น นะครับ สามแสนห้าหมื่น บวก สามแสนห้าหมื่น นายเคยได้ไปแล้วครั้งนี้นายได้แบบโอ้โห สุริยันเล็กค้อนเลยสุริยันเล็กบอกว่าแบบขอสักทีชนะ ห้าหมื่น เหรียญเนี่ยโอ้โหเสือคิมได้ไป ห้าหมื่น เหรียญยิ้มเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วย นะครับผมเป็นเสือคิมเนี่ยเป็นมวยคู่ประกอบรายการชั้นดีนะครับฝีมือเขาดีเขาสามารถ ขึ้นไปเป็นคู่ประกอบรายการในรายการวันใหญ่เนี่ยได้แล้วถ้ายังรักษาโมเมนตัมอย่างนี้ได้ไปเรื่อยๆนะ อาจจะไม่เจอตัว top top ติดอันดับก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นอันจบของ ทีมไทยนะครับคู่ของ น้องโอแล้วก็รถถังเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะครับผม น้องโอค่าน้ำไม่ผ่าน แล้วก็รถถังทำค่าน้ำและน้ำหนักผ่านแต่สุดท้ายจบลงที่ร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับเกิดอาการป่วย ขึ้นมา ทำให้ไม่สามารถขึ้นชกได้ผมขอทิ้ง จินตนาการของผมนิดเดียวนะครับทิ้งท้ายอันนี้คือว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเข็มขัด หกสิบเอ็ดกิโลกรัมมวยไทยที่เคยเป็นของรถถังเนี่ย มันว่างมาแล้วนะครับหนึ่งปีเต็ม มันนานเกินไป นะครับได้เวลา move on แล้ว ได้เวลาแล้วเข็มขัดมวยไทยหกสิบเอ็ดกิโลกรัมคือเข็มขัดที่สำคัญที่สุดของคนไทยนะ เพราะว่าเรามีนักกีฬาในรุ่นนี้เนี่ยระดับฆาตกรเนี่ย มีเต็มไปหมดนะครับมันสามารถไต่อันดับกันได้อย่างเข้มข้น แล้วปล่อยให้มันว่างมาหนึ่งปีเนี่ยนะฮะ ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมผมประกบให้เลยนะ รถถังมีคิวที่จะทำบิ๊กแมตช์กับทาเครุ ถ้าทุกอย่างมันตามแผน ยี่สิบแปด เมษายน รถถังก็เจอกับทาเครุที่ญี่ปุ่น เปิดโอกาสให้ทาเครุได้ rematch เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วรายการ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยพี่ชตรีบอกว่า สถานที่ยังไม่ confirm จะเป็นวันที่สามเมษายนนะครับ ซุปเปอร์เล็ก หกสิบเอ็ดกิโลกรัมเจอน้องโอไปเลย นะครับผมเป็นอันดับสองกับอันดับสามมาเจอกันในของมวยไทยใน ranking ผู้ชนะระหว่างซุปเปอร์เล็กกับน้องโอนะไปยืนไว้ ผู้ชนะ ระหว่างรถถังกับทาเครุนะครับไปยืนไว้แต่ในอ่ะให้พูด ซุปเปอร์เล็กน้องโอผมคิดว่าซุปเปอร์เล็กเป็นต่อ นะครับผมรถถังทาเครุ ผมคิดว่า รถถังเป็นต่อนะครับ ประกบอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อ ยี่สิบหก มิถุนายน ONE Championship จะกลับไปจัดที่อเมริกาเดนเวอร์ นะครับและคู่มวย ที่แฟนๆอเมริการอคอย และแฟนๆชาวไทยรอคอย ซูเปอร์เล็กจำเป็นที่ต้องเจอกับรถถัง ภาค สอง ที่อเมริกาเพื่อสร้างฐานแฟน ให้มันแผ่ไปในวงกว้างมากขึ้น ให้กับตลาดอเมริกาที่เป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศิลปะการต่อสู้ของการทำโชว์ martial art วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ